คำว่า 急事 แปลว่าอะไร คำนี้นะคะมาจากคำว่า 急急得着急 ที่แปลว่ารีบร้อน เร่งด่วน บวกกับคำว่า 事事的事情 ที่แปลว่าเรื่องธุระ 急事 มีความหมายแปลว่าธุระด่วน เรื่องเร่งด่วน ตัวอย่างการใช้เช่น我今天有急事วันนี้ฉันมีธุระด่วน คำว่า今天แปลว่าวันนี้有แปลว่ามี他要回家办急事เขาต้องกลับบ้านไปทำธุระด่วน คำว่าเย่าแปลว่าต้อง หุยเจียแปลว่ากลับบ้าน ป้านแปลว่าทำ จัดการ ป้านจีชื่อ ทำธุระด่วน จัดการธุระด่วน不用着急不是急事ไม่ต้องรีบร้อน ไม่ใช่เรื่องเร่งด่วน คำว่าปู่ย่งแปลว่าไม่ต้อง ไม่จำเป็นต้องเจ้าจีแปลว่ารีบ รีบร้อน มาเจาะลึกคำศัพท์ไปด้วยกันกับชีทคำศัพท์ hsk ระบบใหม่ หนึ่ง และ สอง ที่ได้รวบรวมคำศัพท์พื้นฐานกว่าพันคำ แบ่งหมวดหมู่คำแต่ละประเภทด้วยสีต่างๆ ทำให้จำคำศัพท์ได้ดีและเร็วขึ้น พร้อมตัวอย่างประโยคจากข้อสอบ hsk และประโยคที่ใช้ในชีวิตประจำวัน hsk หนึ่ง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า บาท hsk สอง สองร้อยยี่สิบเก้า บาท ค่าส่ง สามสิบ บาท สั่ง สอง เล่มส่งฟรี สนใจสั่งซื้อ แอดไลน์มาที่ แอท hao de ได้เลยค่ะ